เรายังคงตามกันต่อหากว่ามีประเด็นนะต้องบอกงี้นะไม่ใช่ว่าจะได้ทุกวันแต่ว่าเมื่อไหร่มีประเด็นเราจะยังคงตามกันต่อข้อสงสัยใดๆนะครับที่ทั้งในส่วนของคนในโลกออนไลน์เอง
อืม
แม้แต่ว่าสื่อมวลชนอย่างพวกเราเองนะสงสัยเนี่ยก็อยากจะทำให้มีความกระจ่างมากยิ่งขึ้นและเรียนรู้ไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ว่าวันหนึ่งเราไปเห็นนะเพื่อนญาติหรือใครแล้วแต่เนี่ยที่ว่าเกิดเหตุคล้ายๆแบบนี้
อืม
จะต้องก้าวยังไงดีพิสูจน์ยังไงดีนะฮะ
ตรวจพิสูจน์ยังไงนะคะในด้านวิทยาศาสตร์ที่จะเข้ามาช่วยเนาะอืม
วันนี้ฮะเราพูดคุยกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับสมาชิกวุฒิสภาครับและท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วยสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับที่ให้เกียรติกับรายการฮะเดี๋ยวผมถามก่อนเลยแล้วกันฮะว่ามีข้อพิรุธใดๆที่คุณหมอสงสัยไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจพิสูจน์คุณเเตงโมครับ
ค่ะ ขออนุญาตอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ค่ะก็เลยตอบไม่ได้
ครับ
ต่อให้ไม่มีประเด็นก็ขออนุญาตไม่พูด
ฮะ
เพราะมันเป็นเรื่องข้าง ในการทำงานนะคะ
ฮะแล้วหลังจากที่ได้ไปครับ
แต่ว่า ถ้าพู
เชิญครับ
ดในเชิงระบบอันนี้พูดได้
ครับ
ก็คือเพราะตั้งแต่เริ่มต้น มันเหมือนมีการเข้ามาแทรกจนทำให้มีการรวบรวมพยานหลักฐานไม่ครบนะคะนั่นก็คือการปล่อย5คน
อืม
แล้วก็การเอาเรือ เอาไปกลับคืนไว้ที่อู่ และกว่าจะเก็บวัตถุพยานก็เลยไป วันสองวันอะไรประมาณนี้อันนี้คือเราไม่ใช้คำว่าเป็นข้อพิรุธแต่เราใช้คำว่า เป็นข้อที่อาจจะทำให้ไม่สามารถทำให้คดีมัน มีความจริงได้เต็มที่ค่ะ
อืม
ตามกระบวนการแล้วจริงๆการพิสูจน์เนี่ยมันต้องมีวิธีการยังไงฮะแล้ววันเวลามันต้องยังไงฮะถึงจะดูแล้วอยู่ในมาตรฐานนะครับในการตรวจสอบครับคุณหมอครับ
ค่ะก็คนที่ทำหน้าที่ในการทำคดีคนแรกก็คือพนักงานสอบสวน ต้องรู้ว่า ส่วนที่จะมาประกอบในการพิสูจน์ความจริงเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หนึ่งคือพยานบุคคล สองคือพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ และเรื่องของพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยหลักของมันเลยนะคะ ช้าไม่ได้ค่ะต้องตรวจทันที
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นการที่ไม่ตรวจทันทีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีความคลาดเคลื่อน แต่ว่าไอการจะเอามาตรวจทันทีเนี่ยเขาจะต้องดูประเด็นเป็นค่ะ ดูประเด็นเป็นจะได้ตรวจบางอย่างมันตรวจเลทไม่ได้แต่บางอย่างตรวจทันทีได้ยกตัวอย่างเช่น ครั้งนี้มันมีการลงเรือไปกันทั้งหมด5คน5หรือ6 คนนะรวมทั้งคุณเเตงโม
ค่ะ
มันมีการกินแอลกอฮอล์ซึ่งไม่รู้กินอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะนั้นมันก็ต้องรู้ทันทีว่าถ้าจะรู้ว่าคนในเรือโดยเฉพาะคนขับเมาไม่เมาต้องตรวจทันทีนี่คือตัวอย่างของ สิ่งที่พนักงานสอบสวนต้องมีความรู้เรื่องนี้นะคะแล้วก็ต้องหาวิธีเพราะว่าถ้าบอกว่าไม่สามารถตรวจสอบได้ เพราะไม่มีอำนาจนี่เราก็ต้องมาดูว่าแล้วจะทำไงให้เกิดความยุติธรรมค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่สังคมยังสงสัยเหมือนกันเรื่องของการปัสสาวะ เห็นบอกว่ามีการไปตรวจสอบด้วย หลักฐานตอนนี้มีอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องของคุณหมอนิติเวชท่านแรกเป็นผู้ตรวจค่ะ แต่ว่าสิ่งที่หมอได้ เล่าให้ฟังเนี่ย มันอยู่ในหัวข้อที่จะบอกว่าขอให้วางใจคุณหมอนิติเวชท่านแรก
อืม
ว่าท่านได้ทำงานตรวจอย่างดีโดยเฉพาะคือท่านก็พยายามจะดูที่ว่าจะมีวิธีพิสูจน์ได้ไหมว่าคุณเเตงโม ปัสสาวะหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแต่การตรวจนั้นไม่เจอยูเรียซึ่งเป็นสารในปัสสาวะ ส่วนคำแปลยังไม่มีค่ะเป็นการบอกเฉยๆว่าคุณหมอได้ทำอะไรไปส่วนคำว่าแปลได้ว่าอะไรบ้างหมอขออนุญาตไม่ตอบเพราะไม่ใช่คดีของหมอโดยมารยาท
อืม อืม
ค่ะ
ไม่ควรจะพูดค่ะ
ครับครับแล้วทีนี้คือทางครอบครัวนะเขาต้องมีพิธีการในการที่จะ
อืม
พยายามพิสูจน์หาความจริงเรื่องนี้ต่อไปไหมฮะหรือว่าตรงนี้คือหลังจากที่ไปตรวจรอบสองแล้วคือจบแล้วครับคุณหมอครับ
คุณแม่เขาก็คงฝากความหวังไว้กับหมอ แล้วก็หมอก็ได้ขอให้เขาส่งญาติมาก็คือเอาเป็นผู้ที่ทางครอบครัวทั้งสองฝั่งไว้วางใจคุณเต๊ะ หมอก็จะทำงานแล้วก็สื่อสารต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้รู้ว่าทำอะไรไปบ้าง นะคะประมาณนั้นนะคะ
ค่ะคุณหมอตอนนี้พอจะสามารถเปิดแผนได้ไหมคะว่าต่อไปจะมีการไปตรวจตรงไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะหรือว่าจะมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมคะคุณหมอคะ
ค่ะในการประชุมกรรมาธิการก็มีข้อแนะนำตอนนั้นท่านประธานกรรมาธิการก็ได้ เตรียมการประสานเอาไว้แล้วว่าเราจะขอทำอะไรบ้างในบทบาทของกรรมาธิการของ วุฒิสภาค่ะประมาณนั้นค่ะ
ฮะคุณหมอครับไม่ได้
เดี๋ยวให้มีการนัดหมายเขาคงจะค่อยรู้ค่ะ
ครับไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวอันนี้คุณหมอจะตอบได้หรือเปล่าแต่ว่าเราเห็นเรื่องนี้นะฮะมีบรรดาผู้คนในสังคมออนไลน์เนี่ย พยายามช่วยกันตามหาพวกข้อมูลต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของภาพวงจรปิดนะฮะ มันสามารถที่จะมาเทียบเคียงกับการพิสูจน์ผ่านทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ ภาพวงจรปิดเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่ง
ครับ
อืมค่ะ
แต่เรียกว่าเป็นหลักฐานทางดิจิทัลค่ะ
อืม
อันเนี้ยที่การที่ทางเขาเรียกว่าผู้คนช่วยกันหาเนี่ยถือว่าเป็นมิติที่ดีนะคะ
อืม
มันสะท้อนให้เห็นว่าเราเจ้าหน้าที่ยังรวบรวมไม่พอใช่ไหมก็เลยจำเป็นต้องมีคนช่วยกัน แล้วก็หลักฐานพวกนี้มันก็เป็นตัวช่วยแต่ว่าต้องคำนึงว่าหลักฐานทางดิจิทัลมันอาจ มีการแก้ไขได้ง่ายก็ต้องระมัดระวังค่ะ
อืม
แต่ทีนี้เรื่องของ
แต่เป็นประโยชน์ค่ะไม่ใช่ไม่เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์นะคะ ก็จะเป็นการสืบไปถึงเรื่องความยุติธรรมเนาะที่ว่าจะมี นักสืบโซเชียลทั้งหลาย แต่ว่าก็ต้องดูตรงนี้ค่ะคุณหมอคะมันจะเป็นบทเรียนยังไงในการที่จะมาเป็นกรณีศึกษาเรื่องของการหาหลักฐานช่วยกันให้เกิดความยุติธรรมตรงนี้ คุณหมอแนะนำยังไงดีคะ
อย่างแรกเลยก็คงต้องเป็นเรื่องของทางตำรวจนะคะ คือการรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปเนี้ย มันก็จะเห็นว่า บทบาทของซอฟต์พาวเวอร์ของสื่อนะคะไม่ใช่ของสื่อของผู้คนทั้งหลายผ่านจากทุกๆอย่างเนี่ย มันมีพลังเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยจะต้องทำให้มันรอบคอบโปร่งใสครบถ้วนจริงๆ แต่อีกด้านหนึ่งอะค่ะก็คือประชาชนทั้งหลายที่บริโภค ข่าวหรือข้อมูล ก็ต้องระวัง อย่าไปเหมือนกับไปดูมันเหมือนนิยาย
อืม
แล้วมันจะมีอารมณ์นะจะดูอะไรก็ตามเนี่ยขอให้มีสติดูด้วยว่าบางอันก็จริงบางอันก็เท็จอย่างให้ภาพท้ายเรือไงค่ะ
อืม
ส่งต่อกันไปเยอะๆเนี่ยจริงๆแล้วมันคือตัวเลข300เหมือนกันค่ะไม่ได้เป็นตัวเลข200
โอ
ที่พอเรา
้
อ๋อ
บริโภคแบบข้อมูลคลาดเคลื่อนก็จะไป ขยายจนกระทั่งอาจจะมีอารมณ์ติดตามพอมีคนบอกว่าเอ้ยไม่ใช่มันก็เหมือนเดิมเราก็จะรู้สึกโกรธประมาณนั้นก็อยากจะเตือนด้วยเหมือนกันว่าการบริโภคก็ต้องระมัดระวังค่ะ
ครับ
อืม
แล้วเรื่องการเปลี่ยนโรงพยาบาลนะครับคุณหมอครับจากตอนแรกเห็นบอกจะไปที่ธรรมศาสตร์สุดท้ายไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะคุณหมอฮะ
อันนั้นก็คือสิ่งที่ตำรวจต้องตอบค่ะ
อืม
ว่าทำไมต้องเปลี่ยนถูกไหมคะ
ครับ
ก็มันอยู่ในระบบได้อยู่แล้วทำไมจะต้องเปลี่ยนก็อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันถ้าจะบอกว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจไม่ได้ก็ไม่จริงก็เป็นหมอนิติเวชเหมือนกันนะคะค่ะ
อืม
ไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจไปด้วยค่ะ
อืม ค่ะคุณหมอครับแผลที่ขานี่พอจะย้อนไปนิดนึงว่ามันจะบอกถึงสาเหตุได้ไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่แผลที่ขาข้างขวาค่ะ
บาดแผลที่ศพ เป็นหลักฐานที่ดีเพราะว่าหลักเกณฑ์ของมันก็คือว่ามันต้องกระทบถูกวัตถุอะไรสักอย่าง ทีนี้บาดแผลหลักๆเนี่ยมันมีบาดแผลใหญ่ ใช่ไหมคะซึ่งขอบมันคมมาก
อืม
แล้วก็บาดแผลที่มีลักษณะเป็นแผลถลอกตื้นที่หมอเรียกว่ามันเป็นแผลเฉพาะ ทั้งคู่เนี่ยค่ะ บอกได้ค่ะว่าเกิดจากอะไรแต่ต้องเอาไปเปรียบเทียบค่ะ
ครับ ครับทีนี้คือในส่วนของการตรวจทางแลบนี่ออกมาแล้วหรือยังครับคุณหมอครับ
อืม
ที่ล่าสุดไปตรวจรอบสองครับ
หมอไม่ใช่ผู้ตรวจพิสูจน์อันนี้จะต้องถามสถาบันนิติค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ได้ทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์ก็จะไม่ก้าวล่วงค่ะค่ะ
ค่ะ
ฮะคุณหมอมีคำแนะนำไหมครับหากว่ามีเหตุการณ์แบบนี้
อืม
เราไม่อยากให้เกิดฮะแต่หากว่ามันมีฮะ วิธีการเลยฮะหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะต้องทำยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
คือหลักการเนี่ยก็คือจะต้องทำให้พยานหลักฐานทั้งหลายเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่ถูกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นทุกคนในทุกหน้าที่ก็จะต้องช่วยกัน อย่างตำรวจเนี่ยก็จะต้องทำให้มันไม่เปลี่ยนและทำยังไงที่จะให้คนรู้ไม่เปลี่ยนก็ต้องมีการถ่ายรูปและก็รักษาระบบที่เราเรียกว่าห่วงโซ่วัตถุพยาน ในขณะเดียวกันประชาชนก็เช่นกันค่ะ
อืม
หากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวเองจะต้องไม่ไปทำลายพยานหลักฐาน ถ้าผมจะถ่ายรูปจะอะไรไว้ก็ต้องดูด้วยว่า สิ่งนั้นเอาไปใช้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืม
แต่ว่าเรื่องใหญ่เลยเนี่ยก็คือครั้งนี้จะทำให้เห็นว่าเป็นความตื่นของสังคมที่ ต้องการให้เห็นความเป็นธรรม จากนี้ไปเจ้าหน้าที่รัฐก็คงจะต้องระมัดระวังว่าสิ่งที่ทำเนี่ยจะต้องทำให้มันเป็นกลางอะค่ะถูกต้องไม่ใช่ว่าทำให้เห็นว่ามันเอียงพอเอียงปั๊บมันก็จะมีคนออกมา พยายามช่วยคนที่ถูกเอาเปรียบค่ะ
ณตอนนี้ก็คือยังไม่ได้สรุปใช่ไหมคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นฆาตกรรมอะค่ะคุณหมอ
อืม
อันนั้นเป็นตำรวจค่ะแต่ว่าถามว่าทางหมอในฐานะที่คนที่เคยทำงานเรื่องนี้แล้วก็กำลังตามก็ยังไม่สรุปค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอ่ะยังสรุปไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ยังต้องให้เวลา
ฮะ
ค่ะ
ตำรวจอีกสักหน่อยนะแต่ก็แน่นอนคดีนี้เป็นคดีที่หลายคนให้ความสนใจนะคุณหมอคะ
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฮะคุณหมออยากมีข้อเสนออะไรไหมฮะ
เอาล่ะ
ประเด็นเรื่องการตรวจสอบต่อไปในอนาคตนะครับ
ก็อยากจะบอก อีกค่ะอีกสักครั้งหนึ่งว่าคดีคุณแตงโมเนี่ยมันเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งของความไม่ยุติธรรม
อืม
ไอ้ใต้ภูเขาเนี่ยเพียบเลยค่ะเพราะนั้นอย่าตามเฉพาะคดีแต่เรามาช่วยกันสร้างระบบให้ดีขึ้นทำอย่างไรจะให้กระบวนการยุติธรรมดีขึ้นตรงนี้สำคัญทั้งเรื่องการสืบสวนคดีอาญาทั้งเรื่องระบบนิติวิทยาศาสตร์
อืม
ทั้งเรื่องสิทธิที่จะรับรู้ของเหยื่อค่ะ
ครับ
อืม
แล้วกระบวนการยุติธรรมนี่ถึงขั้นว่าต้องรื้อขึ้นมาใหม่เลยหรือเปล่าฮะคุณหมอฮะ
ความจริงมันก็มีแผนปฏิรูปอยู่แล้วนะคะเช่นการสอบสวนคดีอาญาควรจะมีฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งเขาพยายามให้อัยการ แต่เท่าที่ฟังจากคุณคำนวณท่านสวอีกท่านหนึ่งท่านก็บอกมันแท้งไปแล้วรัฐบาลคงต้องตอบว่าทำไมแท้ง
อืม
คือการมีหน่วยอื่นเข้ามาตรวจสอบมันก็จะทำให้
ค่ะ
หน่วยใดหน่วยหนึ่งไม่สามารถใช้อำนาจ ผิดได้ค่ะ
โอ้ต้องมีมาคานกันใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนการปฏิรูประบบนิติวิทยาศาสตร์ก็มีแผนเรียบร้อยมาแล้ว 5-6 ปีแต่ว่ามันยังอยู่ก้นตะกร้าอยู่ก็ต้องรัฐบาลต้องไปตามว่า ตกลงจะทำให้มันเกิดประโยชน์หรือไม่ทำให้เกิดรัฐบาลเนี่ยถ้าตั้งใจจะทำอะไรให้สำเร็จแป๊บเดียวมันก็ออกค่ะ
ค่ะ อืม
เอาละ <chuckles> นะคะได้ประเด็น
ครับผม ฮะ
นะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอพรทิพย์
ยินดีค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ครับ
แพทย์หญิงคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะฮะซึ่งท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับแล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการ
พรทิพย์
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วย